สวัสดีครับ Android Auto Thailand นะครับ มารีวิวในส่วนของตัว Ford Next Gen นะฮะ ตัวใหม่นะฮะ อันนี้เป็นรูปจอ 10 นิ้วนะฮะ มาใส่ระบบกล้องรอบคันนะครับของ HDM นะครับ คมชัดสูงสุดแล้วนะฮะ ตอนนี้เนี่ยฮะเราสามารถเลือกมุมมองต่างๆได้ นะครับ นี่เรา calibrate ให้แบบ สวยงามมากเลยนะครับ เนี่ยเป็นแบบ 3D นะฮะ เนี่ยด้านล่างจะเป็นแบบ Bird Eye View นะฮะ ถ้าเกิดผมใส่เกียร์ถอยนะครับ ปึ๊บป้าตัดไปให้กล้องถอยนะฮะ แถมหมุนตามพวงมาลัยให้ด้วยนะครับแบบระบบของเรา สั่งทำพิเศษนะฮะ แล้วก็ นี่นะฮะ ใส่เกียร์ถอยนะครับปึ๊บ นะครับผม หมุนตามพวงมาลัยได้นะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็ถ้าเราตกไฟเลี้ยวนะฮะ ภาพตัดให้เป็นแบบนี้เลย เลี้ยวขวา เป็นตัวชัดสุดนะตอนนี้นะครับผมรุ่นใหม่ล่าสุดเลนส์กว้างนะฮะแล้วก็สามารถหมุนเลือกตรงนี้ได้ นะครับ เนี่ย calibrate ให้แบบดีที่สุดนะครับเป็นภาพแบบพิเศษเลย แล้วเราก็สามารถบันทึกได้นะฮะกดตรงนี้นะฮะแล้วก็เล่นไฟล์วิดีโอนะฮะเราสามารถเล่นไฟล์ย้อนหลังได้แบบนี้เลย นะครับ เนี่ยนะฮะ play นะฮะ อันนี้เป็นไฟล์ที่บันทึกย้อนหลังนะครับเราสามารถเลือกดูได้ นะครับผมแบบนี้นะฮะ คมชัดจริงๆนะครับตัวนี้ เพื่อเราจะออกนะฮะ เรากดตรงนี้นะฮะปึ๊บก็ออกมาหน้าหลักของตัวหน้าจอได้เลย นะครับถ้าเกิดเราจะเปิดเรากดตรงนี้ก็ได้นะ2ที นะครับ จะตัดมาตรงนี้ให้เลยนะครับออกกดตรงนี้นะครับหรือจะกดนี้2ทีก็ได้นะฮะ เรียกหน้าขึ้นมานะฮะ ใส่เกียร์ถอย ภาพตัดให้นะฮะอัตโนมัติ ตกไฟเลี้ยว ตัดให้อัตโนมัตินะครับผม ถ้าใครสนใจติดตั้งนะฮะสามารถติดต่อได้ที่ Android Auto Thailand ได้เลยครับที่ Line @carcamkorea ได้เลยครับผมวันนี้ขอลาก่อนสวัสดีครับ เดี๋ยวเราลองถอยให้ดูนะ